เมื่อวันที่ 15 มีนาคม นายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด สส.บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์กรณีที่พรรคฝ่ายค้านเตรียมถอนชื่อนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในญัตติอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 แต่ยังไม่มีการระบุว่าใช้คำใดแทน มีคำแนะนำหรือไม่ว่าคงไม่ต้องไปแนะนำเพราะเหมือนในพรรคเขาเองก็มีการแนะนำกันเยอะ แต่คุยกันยังไม่ตกผลึกทั้งที่ก่อนหน้านี้มีการแนะนำว่าให้ถอดชื่อของนายทักษิณออกหรือบางคนบอกว่าไม่ถอดให้ยื่นไปเลยดังนั้นคงไม่ไปร่วมแนะนำให้เขาคุยกันตกลงให้ดีฝ่ายรัฐบาลเราพร้อมในการให้อภิปรายและนายกรัฐมนตรีก็พร้อม นายอนุสรณ์กล่าวว่าในการหารือในที่ประชุมสภาเมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาจริงๆประธานสภาตั้งใจให้ไปคุยกันในบ่ายวันนั้นอยู่แล้วแต่ก็มีการหารือประธานในห้องประชุมใหญ่จึงทำให้เสียเวลาในการทำงานของสภาและความตั้งใจที่เราเห็นวันนั้นคือเราไม่มั่นใจว่าตกลงเขาตั้งใจจะอภิปรายหรือไม่อยากอภิปรายมีหรือไม่มีข้อมูล เพราะถ้ามีข้อมูลเด็ดอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคในการทำให้ไม่สามารถอภิปรายได้เขาต้องแก้ได้แต่นี่เสียเวลาไปนานจนต้องมาลุ้นว่าจะได้อภิปรายในช่วงไหนส่วนกรณีชั่วโมงที่จะได้การทำงานการเมืองยุคใหม่ไม่จำเป็นต้องไปอภิปราย5วัน5คืนเอาเนื้อเน้นๆให้ประชาชนได้เห็นว่ารัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีปัญหาอย่างไรทางรัฐบาลก็พร้อมที่จะตอบดังนั้นขอให้พรรคฝ่ายค้านคุยกันให้ดีว่าจะอภิปรายอย่างไรและเราเห็นว่าเฉพาะในพรรคประชาชนเองก็น่าจะมีปัญหาในการทำงานร่วมกันอยู่ ไม่แนะนำอะไรเพียงแต่ให้คุยกันว่าตกลงแล้วอยากที่จะอภิปรายหรือไม่หรือหวังเพียงจะสร้างคอนเทนต์ว่าพร้อมอภิปรายแต่รัฐบาลให้เวลาน้อยเพื่อสร้างประเด็นให้เกิดความวุ่นวายเท่านั้นและทางประธานสภาก็ตอบในสภาว่าการฟ้องร้องไม่ได้ฟ้องเฉพาะผู้อภิปรายแต่จะลามไปถึงผู้ทำหน้าที่ประธานในขณะนั้นด้วยฉะนั้นขอให้พรรคประชาชนและพรรคร่วมฝ่ายค้านคุยกันให้ดีนายอนุสรณ์กล่าว